คุณแม่สวัสดีครับขอบคุณมากๆน่ารักมากๆโอ้โห ตกลงจบไปเรียบร้อยแล้วนะนี่นิววันนี้ก็จบเองเขียนสัญญาเองทุกอย่างนะจับมือหน่อยสุดยอดเลย เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะเอาไปเลยสองขั้น เอาไม่ถามอะไรอ่ะ จบกันไปเรียบร้อยนะครับกับนิสสันนีโอของเราเพื่อนๆน่ารักมากๆนะฮะมาทั้งครอบครัวเลยวันนี้บอกเลย Amazing มากๆเพื่อนๆ เคยเห็นแคมรี่ไหมจ๊ะ นี่แคมรี่ตัวนอกนะแล้วก็ปาเจโร่ก็เป็นตัวนอกเหมือนกันนี่ฮะเพื่อนๆสวยเลยแคมรี่ Amazing จริงนะครับแหม สวยๆงดงามแล้วก็ปาเจโร่ด้วยเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน จบสดเรียบร้อยนะครับคุณพ่อก็นะครับ เป็นสิริมงคลสักนิดหนึ่งคุณพ่อแหมว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักนิดหนึ่งฮะ ให้น้องเป็นใครครับเนี่ยหน้าคุณคุณ อ่ะเรียบร้อยแล้วเก็บป้ายเลยขอบคุณมากๆนะ สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะฮะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากๆนี่มาจากปราจีนบุรีนะ คุณน้องเนี่ยก็คือซื้อรถให้คุณพ่อนะครับเอาไปใช้ที่ปราจีนนะครับ นิสสันซูเปอร์นีโอของเรานะเพื่อนๆนะคันนี้สวยมากๆราคาไม่แพงนะครับแปดหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับทะเบียนเดิมด้วยนะฮะขอซาร่าว่าแหวนนะสี่สี่สามหนึ่งนะครับงวดนี้ก็สนิทเดิมเพื่อนๆนะอุ้ยติดชื่ออีกแล้วแล้วก็ลืมบอกไปครั้งนี้เป็นมือเดียวนะ ป้ายแดงด้วยนะฮะมือเดียวคือไม่ใช่คนขับแขนข้างเดียวไม่ใช่นะเพื่อนๆนะ เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับคันนี้บอกเลยแล้วก็เปลี่ยนถังน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็เช็คยี่สิบสี่รายการให้ด้วยนะครับบอกเลยว่า โอ้โหราคานี้แหลมจริงๆนะฮะเฮ้ยน้องจะขับยังไงครับเนี่ยพวงมาลัยมีสองอันนะฮะมีที่ ข้างหน้าอันหนึ่งแล้วก็ที่ข้างบนอันหนึ่ง บริการทุกระดับประทับ ใจนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะแม่สวัสดีครับน้องนิวไหว้สวยซะด้วยสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยฮะ น่ารักทั้งครอบครัวเลย นะครับผม นี่ครับ คุณพี่เขาขับ Ford Ranger มารับนิสสันนีโอกันไปนะฮะสวยจริงๆครับ แม่หลักหมื่นน้องนิว นิสสันนะครับซันนี่ซูเปอร์นีโอนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ สวยแหลมคันนี้บอกว่า เช็คสี่รายการให้ด้วยเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับรถสวยมากๆเลยน้องนิวเนาะ อ่ะโอเคฮะก็ส่งกันตรงนี้เลยนะครับ มาพีพี Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจนะครับผมอยู่บ้านก็ซื้อรถได้ครับผมมีอะไรฝาก FC ไหมฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับพี่
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจเราด้วยเราจะได้หารถดีๆสวยๆมาให้รับชมอีกเรื่อยๆครับพี่
มาฝากกันนะ
ครับผม
วันนี้เราสองตัวขอตัวแพะไปก่อน สวัสดีครับ